ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของผมแล้ว ก็ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นคลิปที่แค่จะบอกว่าถ้าเกิดถึง 200 ซับจะทำเยี่ยงไร ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะฉลองแบบของจริง แบบประมาณว่าทำคลิปฉลองอ่ะแค่นั้นแหละ หลังจากที่ผ่านมากำลังทำงานอย่างหนักและแน่นอน แต่มันรถพลาสติกฉันลืมเก็บได้ไงเนี่ย ก็อย่างที่เห็นกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรหรอก โฟกัสถึงล็อกเป้าหมาย <laughs> ก็คลิปนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยาว ยาวจริงๆด้วย โอ้ยกระเป๋าฉันเหล็งนั่นเห็นเต่าไหมนั่นแหละฉันเก็บไว้ ก็ไม่มีอะไรค่อยเท่าไหร่ <coughs> โอ้ก็ไม่ ตอนนี้ก็ไปอยู่ในห้องนะ มาอยู่ในห้องก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็มีแค่ปลั๊กไฟมีแค่พัดลมกับปลั๊กไฟกับพัดลมหนึ่งอันแค่นั้นแหละมึงจะจับสเกตหาพ่อมึงอะพ่อมึงหาพ่อมึงหมุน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 ก่อนจากคลิป2 นาทีกว่าๆก็อย่างที่รู้กันว่าไอ้พวกตัวละครใหม่ๆเริ่มมีละอัปเกรดแล้ว ก็ขอให้ปี 2024 นี้ทุกคนมีความสุขและกันนะเฮ้ยปีที่ผ่านขอให้ปีเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนก็แล้วกัน ก็ขอให้มีแต่ความสุขทุกวันเลย และจะได้ดูคลิปใหม่ให้ทุกวันแน่นอนและการันตีได้จากไอเหี้ยมใช่แล้ว ทุกคนต้องมีความสุขถ้าเกิดไม่มีเมื่อไหร่
เตรียมตัวโดนไม้สาสไนเปอร์ได้เลย
ก็คลิปนี้ความยาวคลิป
10 นาทีกว่า
เพราะฉะนั้นทนดูไปแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ นะมันไม่มีอะไร ชิบชิบ ชิบชิบ ชิบ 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 ก็ อะนะ กดเทียอะไรเข้าไปเนี่ยก็ มัน ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแต่ตัวใหญ่ปล่อยไปแล้วเพราะว่าคือมันกินจุอะ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งชุบแป้งทอดก่อน ชุบแป้งทอดเอ้ย เปิดออกมา ดูน้ำสิ ต่อตัวใหญ่ปล่อยไปแล้ว อ๋อใช่ผมจะโชว์อะไรให้หนึ่ง เป็น ไป5 4 3 2 1เดี๋ยวนะ อะไร
แมวทำศึก ออกมาไม่ปิดพัดลม
เดี๋ยวหนูก็เข้าไป ก็เมื่อกี้อีแม่เหลียวเฉยๆนะไม่มีอะไร โอ้ไอติมมาเดี๋ยวไปซื้อไอติมแทน ก็ซื้อไอติมอยู่ <laughs> แป๊บหนึ่ง
ดูเลยดิ
ได้ตาม116แล้ว
เหรอไม่ใช่ธรรมดา
ทำนานตั้งแต่2020
โอ้โห
3 ปี 3 ปีได้
กินเหรอ กินป่ะหนูอะ กินป่ะ สั่งยังไง กินอันไหนได้
ใช่กรอบ ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอาไปเลยครับครับก่อน <laughs> ไป
10 บาทใช่ไหม
10 บาทปะ
ใช่
โอเค หา
รับแบบใหญ่ คนละ
ตอนนี้ โอ้
ลองใส่ถั่วได้ ใส่ถั่ว
10 บาทเฮ้ยได้ติมไปแล้ว
ตังหรือเปล่า
เฮ้อเฮ้อ ไอติมฟรีถ่ายคลิปอยู่ ไอติม แป๊บหนึ่ง เย็นจิบหาย
หมดสลับอากาศแล้ว
เหมาะสำหรับอากาศร้อนชิบหายเลย ไม่ได้กินโชว์นะคือมันอดจะไม่ไหวจริงๆอ่ะ